ชิคกี้พายเริ่มหนาวแล้วนะคะอยากกินน้ำเจอหน้า สวัสดีค่ะ ว้าวสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะ แล้วก็
เจ้าค่ะ
แมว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 ยูนิคอร์นอยู่นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของชิคกี้พายอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนนะว้าวชิคกี้พายคิดถึงทุกคนมากเลย วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เล่นน้ำหลังกระบะรถค่ะ
หรือว่าเราจะมา DIY สระว่ายน้ำเคลื่อนที่นั่นเองนะคะพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะมาทำ DIY สระว่ายน้ำเคลื่อนที่กับชิคกี้พายแล้วก็เจ้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ใครที่เจอชิคกี้พายก็ทักทายชิคกี้พายกับเจ้าได้เลยนะคะตอนนี้ชิคกี้พายอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายกับเจ้าจะไปโชว์อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะทำ
ใช่
DIY
DIY
pool เคลื่อนที่
โอ้ชิคกี้พายเนี่ยจะแต่งตัวแบบนี้เหรอเนี่ย
เอา ก็ใช่นะสิชุดชิคกี้พายน่ะออกจะสวย เธอโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิถือกล้องให้ฉันนะ โอเคแล้วก็นี่ค่ะคือชุดของชิคกี้พายทุกคนว่าสีสันสวยงามไหมอะตาตาใส่เอวใส่เอวโย
สายเอวสายเอวเยอะ
อะไร
นี่ชิคกี้พายเจ้าว่าชุดเธอเชยมากเลยนะ
เฮ้ยมันเชยยังไงอะก็เนี่ยชิคกี้พายสานมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะ
เดี๋ยวเจ้าจะพาชิคกี้พายไปซื้อชุดใหม่ดีไหมทุกคน
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
บิ๊กซีไหม
โอเคบิ๊กซีก็ได้ ทุกคนคะเจ้าบอกว่าชุดชิคกี้พายเชยอะทุกคนว่าไงคะเชยไหมโหชิคกี้พายว่าน่ารักจะตายแหละ
เชยมาก นี่ดูชุดเจ้า นี่นี่นี่เห็นไหมมีสีสัน
โอ้โห เหมือนสกอยอะทุกคนแบนแบนแบน
โอ้ โอ้ยทุกคนว่าชุดเจ้าเหมือนชิคกี้ เอ้ยเหมือนไม่ใช่เหมือนสกอยไหมอะ
เหมือนสกอยเหมือนสกอยทุกคนดูนะโหใส่หมวกกันน็อกด้วยว้าว
ไม่เห็นจะเหมือนเลย ที่ไหนหมวกเขาออกจะสวยนี่
โอเคทุกคนคะสิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวชิพายจะโชว์ทุกคนก่อนว่าชิพายมีอุปกรณ์อะไร แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะ DIY pool เสร็จแล้ว ก็จะพาชิคกี้พายไปซื้อชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนกับใหม่ดาวิกาชมพู่อารยาแพนเค้กโอ้ยเยอะแยะมากมายมาค่ะโอเคไปค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายออกมาข้างนอกแล้วนะคะ
ใช่แล้ ว
แล้วก็จะโชว์อุปกรณ์หน่อยนะคะ นี่ค่ะผ้าเต็นท์นะคะ แถวบ้านชิคกี้พายขอเอาไว้ตีข้าวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกระบะนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะใช้กระบะอันนี้แหละทำเป็นสระว่ายน้ำเคลื่อนที่นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่หมีกับเพื่อนๆนะคะกำลังเตรียมกล้องให้ชิคกี้พายนะคะ อุ้ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้ใช่เอาไว้ถ่วงผ้าเต็นท์ ไม่ให้มันปิว
เดี๋ยวชิคกี้พายขอตัวไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาค่ะวิวทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้าพร้อมแล้วนะคะว่าเจ้าเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาวิวเจ้าเดี๋ยวเราต้องปูเสื่อตรงนี้นะคะ เสื่อเต็นท์นั่นแหละผ้าเต็นท์นั่นแหละ ชิคกี้พายจะเปิดน้ำจากชั้น2ตรงโน้นนะคะนี่
กระโดดไปตรงกลางเลย
เรามีสายยางด้วยเรามีสายยางเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำกันนะคะ
อ่ะเหยียบนี่
ว้าวเย็นมาก ว้าวทุกคนคะตอนนี้ชิคกี้พายว่าเวลาผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วนะคะน้ำชิคกี้พายยังไม่เต็มเลยอ่ะชิคกี้พายมีวิธีตามชิคกี้พายมาแล้วแล้ว นี่เจ้า เมื่อไหร่น้ำจะเต็มเนี่ยทุกคนมาทางนี้เดี๋ยวชิคกี้พายเปิดน้ำใส่นี้ดีกว่าโอเคไปแล้วก็ยกไปใส่เติมเร็วๆแบบนี้ ทุกคนคะแบบนี้ชิคกี้พายว่าเร็วกว่าเนาะ โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะ ดูนะ เจ้าชิคกี้พายว่าเราเปิดน้ำตรงนี้เราไปยกใส่ยกใส่ดีกว่ามันจะได้เร็วทุกคนว่ามันจะเร็วกว่าใช่ไหมชิคกี้พายว่าใช่นั่นแหละ โอเคเราเปิดน้ำเลยแล้วก็ยกเอายกไปเลยยก
โอ๊ยน้ำแค่นี้
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอานี้ด้วยนะมันจะได้ช่วยกันโอเคนี่เอาเดินนะไปเร็วๆสิเร็วๆ ว่าทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้านะคะ จะต้องรอน้ำนะคะ ให้มันเต็มกระบะเลยเท่มากเลยนะคะ เราจะอาบแดดตรงนี้นะคะ1 2 3 ก็ ว่ายน้ำออกหมดเลยอะว้าวทุกคนคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่มันใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวรอบเชียงใหม่กันเย้
โอ้ไม่มีแว่นตากันแดดที่แสบตาอยู่เนอะ ลองไหม
ไม่ เดี๋ยวฉันไม่สวย โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำของพวกเราเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ว้าวชอบไหมคะชอบไหมคะอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะวิวโอเคเราจะต้องนั่งนะคะ นั่งด้วยความระมัดระวังโอเคจ้านั่งเลยว้าว โอ้โอ้ bye bye ทุกคนคะไปด้วยกันนะคะยูฮู ว้าว น้ำมันออกหมดเลย สนุกมาก โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายได้ลูกบอลเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงสระว่ายน้ำเคลื่อนที่ของเรานะคะเป็นอย่างไรบ้างคะผ่านไปแค่นิดนึงทุกคนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยอะชิคกี้พายสนุกมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวชิคกี้พายจะเอาอันนี้ของชิคกี้พายออกไปอันนึงก่อนนะคะวู้ชิคกี้พายไม่แคร์แล้วเอาลูกบอลมาเดี๋ยวเราชิคกี้พายใส่แล้วนะ ดุมดุมดุมว้าวเยอะมากทุกคนค่ะว้าววู้ฮู้นี่ไงมีทั้งสีเหลืองสีขาวสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีชมพูสีส้มสีเขียวว้าวเยอะมากนี่ค่ะทุกคนค่ะว้าวเต็มสระว่ายน้ำเคลื่อนที่ของเราแล้ว ไอ้ยา โอ้ลูกบอลลูกบอลลูกบอลโอ้ลูกบอลโอ้ลูกบอลตกลูกบอลตกโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อยยู อยากกินไก่อยากกินไก่แค่โซ่ในหัวน่ะกินไก่ คิดว่าอยากกินไก่อะแต่ว่าพี่เขาหน่ะไม่สตาร์ท
ไม่มีใครรอ ไม่รอ
ใช่ใช่โอ้โห ทุกคนคะตอนนี้นะคะลูกบอลชิคกี้พายตกนะคะ ชิคกี้พายต้องไปเก็บก่อนนะคะไป
โอ๊ยไม่ได้นะ
ไปเร็วเร็ว go go ถ่ายรูปหน่อย มาเร็วโอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วโอเคมาถ่ายรูป
ไปไปไป
ค่ะนี่ค่ะลูกบอลของเราเจ้าเมื่อกี้ชิคกี้พายกลัวตำรวจเข้ามาจับชิคกี้พายจังเลยอ่ะ
กลัวทำไม
ก็มันเป็นขยะไง
อ๋อ
ตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้านะคะ ต้องช่วยกันเก็บลูกบอลใส่ถุงก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอปัญหา คือเวลาพี่เขาโค้งรถแบบเนี้ยน้ำมันกระเพื่อมแรงมากเลยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ลูกบอลของเราน่ะตกกระจายตกกระเด็นกระโดดใช่
กลางถนนแล้วเราก็ต้องลงไปเก็บ
แล้วก็ชิคกี้พายไม่อยากจะให้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะชิคกี้พายก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันเก็บใส่ถุงแบบนี้ เดี๋ยวชิคกี้พายเก็บใส่ถุงก่อนแล้วเราไปต่อเนาะ
หมวกตกนะคะทุกคนเดี๋ยวจ้าจะวิ่งไปเอาหมวกก่อน เหนื่อยมาก
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายใช้ G7X นะคะนี่ค่ะเจ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็รองเท้าชิคกี้พายด้วยนะคะใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนเอาแล้วรองเท้าชิคกี้พายล่ะจ๊ะหนุ่มๆเอามาให้ชิคกี้พายด้วยสิ Oh my god ทุกคนค่ะชิคกี้พายหนาวมากอ่ะโอ้ใส่รองเท้าก่อนนะคะ Oh my god หนาวโอเคเธอห่มผ้าไหม โอเคป่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้เจ้ากับชิคกี้พายเข้าไปเลือกซื้อผ้านะคะ ผ้ามันไม่โอเคกับชิคกี้พาย่เลยอ่ะ
ใช เสื้อผ้าแบบ
ไอตัวที่มันมีสีสันนะมันก็ไม่
ใช่มันเล็กไป
มันเล็กไปมันใหญ่ไป
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว
เดี๋ยวโอเคแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลให่ม่ปะไปนะ
ใช
โอเคไป ว้าวโอเคทุกคนค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายกับเจ้านะคะ ไม่ได้ไปที่เซนเฟสแล้วนะคะชิคกี้พายว่าเสื้อเนี้ยมันโอเคแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้พี่พายหิวข้าวมากเลยนะคะ ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะชิคกี้พายแวะไปตลาดสันกำแพงใช่หรือว่าสันกำแพงวะดอยสะเก็ดหรือเปล่าโอเคชิคกี้พายมีนี่นะคะนี่ทุกคนคะนี่มีสเต็กอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำสเต็กกันดีกว่า บนรถนะคะทุกคนค่ะว่าตอนนี้ชิคกี้พายหิวมากเจ้าหิวไหม
หิวมาก
แล้วชิคกี้พายก็แวะเอากระทะนะคะ แล้วก็ของแม่บ้านเขาแถวนั้นนั่นแหละ
มีซอสด้วย
มีซอสมีอันนี้นะคะ
โอ้
แล้วก็แก๊สชิคกี้พายอยู่ตรงนี้จ้าโชว์แก๊สเลยว้า
นี่แก๊ส แก๊สอยู่นี่
วโชว์แก๊สตรงนี้ Oh my god ทุกคนค่ะเท่มากค่ะยาฮู นี่ชิคกี้พายจะตั้งกระทะแบบนี้นะจ้าเธออยากกินข้าวแล้วใช่ไหม
อยากกินอยากกิน
โอเค เอาหมูเอาหมามาแล้ว
นี่หมู
อันเนี้ยเราจะเอาไปตรงไหนเพื่อข้าวขาวเหรอโอเคจ้าถือนะโอเคว้าวเฮ้ยคนขับรถอะต้องระวังนะจ้าเนี่ยเห็นตัวเองไหมว่าเยอะ
มาเจ้าถือให้มา
ว้า
เฮ
วนี่ค่ะห้มูแผ่น สเต็กหมูด้วย ว้า
ว้า
ว
ว
โอ้ เยอะมากเอาห้าแผ่นเอาให้หมดเลยเพราะชิคกี้พายหิวมาก Oh my god โอ้โหเราใช้มือได้เลย
หอมมากเล
หอมมากอันนี้เขียนไงคะเฮ้ยมันจะเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคนค่ะสเต็กค่ะสเต็กขึ้นดิกินแล้วนะมา
ย
โอ้ my god ทุกคนค่ะโอ้ my god นี่มันร้อนแล้วนะเจ้าเห็นไหมทุกคนค่ะมันร้อนแล้วนะคะสเต็กค่ะสเต็กเคลื่อนที่5 บาทค่ะโอ้ my god เจ้าเธอบางลมตรงนี้ด้วยนะโอเคด้วยค่ะชิคกี้พายต้องให้เจ้าบางลมตรงนี้ด้วยนะคะ Stop it Stop it Stop it กินไปดิ
ตอเบ like this like this
เริ่มสุกแล้ว
เห็นไหมมันใกล้สุกแล้ว
แต่ว่าอุ้ยไฟเรายังมีอยู่นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าทุกคนอาจจะมองไม่เห็นไฟนะคะเพราะว่าแสงไฟเนี่ยมันเหมือนกับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โอ้โหเจ้าดูนี่สิมันเหลืองมากอ่ะโอ้ทุกคนคะ
สวยมาก น่ากิน
โอ้อยากกินอยาก อ้าวพี่คะสวยไหมคะสวัสดีค่ะน้องอยากถามว่าสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
เอาก่อนหน้านี้เจ้า จะขอค่ะโอ้ my god โอ้ไฟดับเลยอ่ะ
อ่ะจุดใหม่จุด
กินเนี่ยสเต็กของหนูหอมหอม โอ้โหตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แยกกอนแก้วนะคะ
โหกลิ่นหอมมากทุกคนตอนนี้ได้กลิ่นด้วย
โอ้กลิ่นหอมมากไว้แล้วทีเดียวชิมเลย กิน บ๊ายบาย อร่อยมากค่ะ คุณลุงคะเราขอกินหน่อยสงสัย่จะมีกลิ่นหอมมาด้วย
ใช คุณลุงขอกินด้วย
กินสเต็กมา
นี่ไงฟันเหยินเหมือนม้าไหมทุกคนว่าเจ้าเหมือนม้าไหมคะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ
ด้วยค่ะชิคกี้พายก็เป็นหมาหมาติดกะโหลก โอ้ยสเต็กสเต็กพระเจ้าเธอกัดเลยเธอกัดแล้วยำยำยำโอ้ my god ทุกคนคะนี่โอกาสที่ด้วย
สุกแล้ว
อ้าว สุกแล้วสุกแล้วอร่อยมากอ่ะ
นี่เด็กรู้ไหมชิคกี้พาย
สเต็กสเต็กยำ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  โอ้ยทุกคนคะตอนนี้เขาจอดให้เราด้วยแหละกินไหมกินไหมยำยำยำ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะศาลากลางนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายกับเจ้านะคะจะดริฟรถ
ใช่แล้ว
นี่สระว่ายน้ำของพวกเรานะคะ
มีลูกบอลด้ว
มีลูกบอลด้วยใช่
ย
เดี๋ยวเราจะ drift กันตรงนู้นนะคะวิววิววิวเหมือนเขาแข่งรถอะทุกคน
ใช่แล้ว
ว้าวชิคกี้พายตื่นเต้นจังเลย รอบนี้นะมันต้องเป็นรอบที่สนุกสุดๆแน่ๆทุกคนถ้าใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3 ไป go
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
Oh my god ทุกคนคะสนุกมากค่ะ แต่ว่า ชิคกี้พายต้องไล่เก็บลูกบอลอะ ชิคกี้พายจะสตาร์ท time lapse ตอนเทน่ะง่ายนิดเดียวไอตอนเก็บเนี่ยต้องวนรอบอันเนี้ย
โอ้เหนื่อยมาก
ชิคกี้พายเหนื่อยมากอะเจ้าเอานี่มาด้วย
ใช่ชิคกี้พายไม่เคยออกกำลังกายเดี๋ยวเจ้าจะให้ชิคกี้พายเล่นฟิสบี้
ทุกคนคะทุกคนเคยเล่นไหมใครที่ไม่รู้จักฟิสบี้หรือว่ารู้จักก็ทิ้งคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้นะชิคกี้พายจะเล่นโอเคเล่นยังไงอะเธออันเนี้ยมันเบามากเลยนะคะเราต้องมีเทคนิคดูชิคกี้พายนะ
Few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ชิคกี้พายมีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนี่ เธอทำอย่างนี้ได้สิแฮะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ สนุกมากน้ำเย็นมากบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ว้าว ตอนนี้เราจะไปประตูท่าแพ ชิคกี้พายเคยเรียนที่เซนได ไปขับรถทุกคนคะมีคนมองเราด้วยค่ะ หนูเรียนที่เซนไดโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ทุกคนคะวันนี้เราใช้เวลานานมากเลยนะ มันสนุกจนชิคกี้พายไม่อยากจะกลับบ้านนะทุกคน Love you love you บ๊ายบายขับรถดีๆค่ะ ว้าวทุกคนคะเห็นไหมเห็นไหมเราถึงประตูท่าแพแล้ว
เย้เราถึงท่าแล้ว เดี๋ยวถ่ายตอนเขา
บ๊ายบาย บ๊ายบายขับรถดีๆ Oh my god ทุกคนค่ะชิคกี้พายมีความสุขมากอะ I love you. Have a good day. I'm filming the video. My name is ChickyPie on YouTube.
ไปแล้วไป
Bye bye.
Hey, you wanna play with me?
Wanna join me.
You wanna join?
Woo! I love you, baby.
ตอนนี้เราถึงไนท์บาซ่าแล้วนะคะทุกคน
ถึงไหนบาซ่าแล้วนะคะทุกคนคะตอนนี้ดูข้างๆสิ
ดูรอบๆค่ะ
ว้าวชิคกี้พายเริ่มจะหนาวเอ้ยมีก้อนนี้ด้วยจ้าแต่ชิคกี้พายเริ่มหนาวแล้วนะคะอยากกินแมคโดนัลด์อะ Oh my god. Oh my god ทุกคนคะอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายลงก่อนนะคะ
นี่จะเอาเบอร์ไว้แล้วรีบไปส่งลูกค้าหรือว่าไงคะ
ค่ะตอนนี้นะคะชิคกี้พายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะนี่นะคะชิคกี้พายขอจอดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน
1 hour later.
ว้าวเป็นไงบ้างสนุกไหมทุกคนคะชิค
โอ้สนุกมากเลยค่ะวันนี้
กี้พายก็สนุกแต่ว่าหนาวแล้วเดี๋ยวชิคกี้พายเปิดน้ำออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ Oh my god.
ทุกคนคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สนุกไปกับเจ้าแล้วก็ชิคกี้พาย
ชิคกี้พา ย
อย่าลืมกดไลค์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ
นี่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนคะอยากให้พวกเราทำอะไรในวิดีโอหน้าก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิป
ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ
โอเคแล้วพวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าหนาวนะคะ bye bye ชิคกี้พายรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ จ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
อย่าลืม subscribe ช่องชิคกี้พายด้วยนะครับ